กำลังทำให้มันถ่ายก่อน จะได้เล่นไปถ่ายไปด้วย ปิงกำลังดีๆไง เพราะว่า
โย่สวัสดี
เดี๋ยวปิงไม่ดีมันก็ถ่าย
นนท์
ทุเรศ
นี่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 มานี่มานี่ก่อน เนี่ย ผลผลิตอยู่ข้างใต้เนี่ย
โอเค
เนี่ยเนี่ย
จะได้มาเชยชมโอ้เยสทำเป็นใต้ๆไปเลยเหรอ
ใต้ตรงเนี้ย
เฮ้ยนั่นมันอะไรกันน่ะเฮ้ยมันเทคเทคไม่ใช่แพ็กนี้สวยดี ข้าวสวยดี มั้ง คิดไปเองปะวะ นี่อะไรเนี่ย potato เหรอ
อืม เดี๋ยวเราถอดปลายออกก่อน อันนี้นนท์ได้อันนั้นเลยเดี๋ยว
แครอทอยู่ไหนอะอ๋อไม่ต้องถอดไม่ต้องไม่ต้องถอดไม่ต้องถอด
แครอทนั่นอ่ะ อันเดียวนั่นอ่ะ
เดี๋ยว add เข้าได้ เดี๋ยวเราทำเดี๋ยวเราไปหามาให้ มันมี
อ๋ออ๋ออ๋อได้
add เข้าได้เออ
เห็นไหมเราบอกแล้วเรามีทุกอย่าง เราขี้เกียจปลูกไอ้นั่นอย่างเดียวแหละฟักทอง
ทองนะ โอเค แล้วเราจะทำอะไรดีวะ เราไม่เก่งเรื่องสร้างด้วยเด็กสุดท้ายแล้วทำบ้านเล็กๆ น่ารักน่ารักสักอัน ใครเรียกแม่กูนะ
ของเราอลังการน่าดู
เอ้ยมันรถอะไรเนี่ยฮะ หน้าบ้าน
ฮะรถบ้าน
รถบ้าน
ไม่รู้จักเหรอ
แน่บอลอเจ็ดแล้วก็
<laughs> บอลลาโรงเรียนบางลีนั่นเอง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยที่เกิดอาการกระตุกนิดๆอ๋อ
ตุกตุกนิดๆใช่ไหม ก็มีคนเข้ามานั่นแหละนนท์มานี่ดิ
เป็นอย่างนี้นี่เอง
มานี่ดิ มาตรงรถอ่ะ
ไหน
ขึ้นไปขี่ขึ้นไปขี่
อ๋ออันนี้โพธานหินใช่ไหมที่แกให้มาสิบคูณสิบ
ใช่สิบคูณสิบ
อ๋อ ตอนแรกมันเป็นมันเป็นธานหินก่อนที่จะเข้ามาตอนแรก เดี๋ยวนี้เป็นลาพิษแล้ว ใช่ไหม
เข้าไปดิเข้าไปดิ
โอ้ยเฮ้ย
นั่งได้ด้วย
นั่งได้ด้วยเหรอ
แปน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 
เชี่ย เฮ้ยเราจะออกไงเล่า เดี๋ยว
ก็ก็กดเชียร์
ชิป อ๋อ โอ้ ตกใจหมดเลยเนี่ยมันก็จะออกมาได้แล้ว
รถบ้าน
อืม
แอดมินบอกมึงสร้างๆมาเถอะเดี๋ยวกูมีประกวด
เดี๋ยวโอ้กูอยู่ไหนเนี่ยลืมไปแล้ว เอ้ย เซิร์ฟใหม่เซิร์ฟใหม่โว้ย
เฮ้ยถือว่ากว้าง
เซิร์ฟใหม่ ประเดิมเลย เอา ping ขึ้น ping เป็นร้อย เอ้ยเฮ้ยลดแล้วเว้ย ลดแล้วเว้ย at home set home set home ก่อน set home
เซตโฮมก่อน
จำยังจำ ยังจำได้อยู่ว่า อ่า ต้องพิมพ์อะไร อุ้ย โอ้ยอย่า เดี๋ยวเดี๋ยวพี่สัตว์มึงเล่นกับกูใช่ไหมมึงเล่นกับกู มึงมึงคิดผิดแล้ว มึงคิดผิดแล้ว โอ้โห
มีของที่ทำให้ด้วย
เสียกระสุนไหมวะเฮ้ยเสียกระสุนไม่ไหวชิบหายนึกว่าแม่ง infinity
เราไม่ได้ทำ infinity นะ
เออ เอาไอ้ยึดด้วยทำโอเคตั้งตรงนี้เป็น home ไว้ เอ้า เฮ้ย เซ็ต เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่แล้วแอด
นะ
อันนี้ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยว
set home ได้ set home ได้
โอเค ไม่ต้องเว้นวรรคกูเสือกเว้นวรรค เอา ping ขึ้นเป็นร้อยห้าสิบที่ผ่านละนะ ขอไปดู ว่ามันมีกิจกรรมอะไรทำ
นะ อ่าอ่าอ่า
ห้ามโปรโมทเซิร์ฟนี้ในเซิร์ฟอื่น เด็ดขาด
ใช่เพราะมันเดี๋ยวมีคนมาว่า
ห้ามขอของขอโอ พี โอ้อันนี้มันเป็นอะไรที่แบบหลักๆอยู่แล้ว
ของมันแน่อยู่แล้ว
ห้ามสร้างบ้านลอยฟ้า ห้ามสลัด ห้ามสัตว์ อ่าไม่ใช่ ถ้าทำของหาย แอดมินไม่รับผิดชอบ ห้ามทำวงจร เพราะทำให้เซิร์ฟ lag แน่นอนใช่ ห้ามใช้โปรแกรมโกงทุกชนิด
ห้ามทำวงจร
เอ็กซเรย์ก็ไม่ได้หรอแอด เออ เออ เออ
ไม่ได้
อะไรของกูนักหนาวะเนี่ย กูเริ่มรำคาญตัวเองแล้ว ฉายานี้ได้จาก เอ่อ ผลงานดีที่แอดมินชอบล่ะ
ใช่
อ๋อ YouTube YouTube
YouTube YouTube คือพวกโปรโมทเซิร์ฟดี
YouTube โอ้ยมีโปรโมทเซิร์ฟก็ใส่ YouTube ไม่เอาอ่ะ ไม่อยากได้ ชื่อยาวน่ารำคาญ
<laughs> ก็ดูดีแต่ละคน
เฮ้ยเดี๋ยว อาแพะ ดี เอ้า กูคลิกไปแล้ว
ชอบ
เอ้า กูว่าจะไม่คลิกหน่อย
คลิกใหม่ได้ใหม่ได้
อาเบะ ไอ้เหี้ย
อาเบะ
อาเบะ
เออนนพิมพ์พิมพ์ไปสปาเองนะ
ดี ทอม หญิง อ๋อ นี่เดี๋ยวนะ เอ่อ
ชอบลืม
เอ่อ สปาตรงตัวมาเลย อ่ะ
ไหน
เหี้ยชิบหายกูว่าจะไม่คลิกแล้วนะ
อ๋อ thank you เผลอใช่ไหม
เอาไป อาเบะ โอ้ อย่างนี้ก็
อาเบะ
โอ้ คลิกชายไปเลยแล้วกันงั้นนะ โอ้ ทำไมหญิงมันเยอะจังวะ เดี๋ยวหญิงเดี๋ยวชายอะไรของพวกมึงวะเนี่ย
ก็
กูเป็นอาเบะอะไรดีแล้วงั้นนะ กูไม่เป็นหญิงเป็นชายแล้วชิบหาย
ไอพวกหญิง ไอพวกผู้หญิงน่ากลัว
น่ากลัวดิ มันผู้ชายทั้งนั้นน่ะ
ผู้หญิงน่ากลัว
สาวสาวดุ้นทั้งนั้น ใช่ไหม
อืม
เออหน้าแต่ละคนเนี่ยท่านผู้ชมดูหน้าผม ยอดมาก
อ้าวฝนตกล่ะ
เออ เอ้ย มัน มัน มันน่าจะเขียนโค้ดไม่ให้ฝนตก
นนท์อยู่ไหนวะ
เพราะว่า ลำ เออ อยู่แถวๆนั้นแหละ ดู อ่า อยู่ข้างหน้าอาเบะ ออบงหาอะไรเนี่ย เอามา เดี๋ยวไปรอ
มานี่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 หันหลังมา มานี่
นี่เซิร์ฟเถื่อนนะฮะ
นี่คลิกที่นี่คลิกที่นี่
เอ่อ แจกโคสิบ
สิบคูณสิบ
แจกเงินสามพันใช่ไหมโอเคคลิกปุ๊บ
ใช่
แย่ มันแจกทุกๆอะไรวะ ทุกๆหกวัน
ทุก
เจ็ดวัน เจ็ดวัน อาทิตย์หนึ่งนั่นแหละใช่ไหม แจกเงินสามพัน
อืม การ์ดออนไลน์เนี่ยการ์ดออนไลน์ ที่กูได้ดาบออนไลน์อ่ะ แล้วก็มาเล็ดพันธุ์นี้มาเล็ดพันธุ์ตรงนี้
ออนไลน์ การออนไลน์นี่ เดี๋ยวนะ
เอาไปแลกดาบ
อ๋อ อันนี้อะไรวะ อันนี้เมล็ด
เมล็ดพันธุ์
เมล็ดพันธุ์
นนท์เรามาตรงนี้อีก
เอานี่ไงฟักทอง เมเทอร์ แล้วก็เมลอนใช่ไหมอ๋อไม่มีนี่ไงไม่มีแครอท
ใช่ ไม่มีใครรอดกับโปเตโต้
เออ
นี่มานี่มานี่มานี่
น่ะแล้วบอกห้าม flood แอดมินเองเลยไม่ใช่เหรอนะ
เนี่ยคลิกดิ คลิกดิ
อ่าอ่าอ่าอันนี้เพิ่งแจกใช่ไหม
อ่าอันนี้แจก
โอ้มันแจกเยอะไปนะบางที
ใช่
แจกเยอะจน เดี๋ยวอาจจะ
เนี่ยของเหล็กเนี่ย
เดี๋ยวมันจะเบื่อได้เนี่ย
ไม่ต้องสังเกตเลยทำไมที่บ้านเราเยอะ เนี่ยของเหล็กเนี่ย
มันเอาไปย่อยได้ไหมวะภาคเนี้ย
ได้ดิ
ย่อยเป็นเหล็กอะนะ
อ๋อไม่ได้ อันนี้ก็รับเวลฟรีนนท์
หรอกินไม่ได้ด้วยที่ผ่านแล้วเนี่ย รับเวลฟรีไหนวะตรงไหน
นี่ข้างหลังเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ย
อ๋ออันนี้อันนี้ไม่ไม่ค่อยแปลง ก็ดีนะ เอ๊ะ
เชียง
นี่อยู่ไหนปึ๊บ
แกะ
member อ้วน Channel โอเคครับเป็นอาเบะนะฮะ
นี่นนท์สัตว์เลี้ยง นนท์ทางนี้
อ่าเอาหาย
นั่นอะข้างบนเดินมาทางนี้
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว อุ๊ย พาไปเล่นกิจกรรมหน่อยดิ
นี่ ยังไม่มียังไม่มี
ไม่มีเหรอ
เนี่ยสัตว์เลี้ยง
เลือกจับสัตว์โอเค เอาเชือกมา อ่าอันนี้อะไรวะเนี่ย เพชร เก็บสัตว์ พี เอส เอ เก็บ เก็บของในสัตว์ อ๋อ ลบสัตว์ มันก็พิมพ์สัตว์ไปเลยก็จบมามาพงมาเพชรมาตบหน้าคว่ำ โอ้อยากบินที่ผายเลยโอ้
มันต้องเฉพาะสัตว์อ่ะ มันมีสัตว์พาบินด้วย
เหรอ บินเองไม่ได้เหรอ
อืม ไม่ได้
เซิร์ฟนี้ โอ้สร้างบ้านลำบากอะเนี่ย
เห็นเห็นคนขี่ซอมบี้บินอ่ะ
เดี๋ยว เชี่ย สุดยอดทูนอันดับหนึ่งเฮ้ยพันเจ็ดโอ้ยมีใครต้องการแบบว่าจะทำลายสถิติไหมครับนะเข้ามาเซิร์ฟนี้เลยนะฮะมาทำลายสถิติกัน อืม พันเจ็ด ถือว่าไม่เยอะนะ
เอ้ยเดี๋ยวขอดูก่อนมันลบมันลบไปยังวะ
เพราะว่าเป็นเซิร์ฟเปิดใหม่ชื่อ donate ด้วย
เดี๋ยวดูให้ก่อนว่ามันลบอันนั้นไปยังวะ ให้นนท์มากด
donate นี่บริจาคเหรอ
ใช่
โอ้โหแล้วตัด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 มาเลยรถไฟให้ตายเถอะ ยังยังไม่ไป ยังยังขับอยู่ ไปให้ไวเลย
รถรถอะไรวะ
รถป้าเหรอมั้ง
อ๋อ
ห้าสิบทู หมวก บวก ห้าสิบ นี่ไงมันก็ลงมันก็ลงพันบวกนี่หว่าแต่ไม่เอาพันบวกมาขาย เออดีแล้วนะถ้ามาขายนี่เซิร์ฟไปล่มจมแน่นอนนะฮะ
นอนอยู่ตรงไหนวะ
อยู่ตรง donate อ่ะมันมีป้าย donate
โดเนทก็ฝั่งนู้นนะดิ
ธนู
ใช่ไหมวะ
ธนูที่ผ่านสงครามมาแล้วนับไม่ถ้วน มันเหมือนเป็นอะไรที่แบบ โหดสัตว์รัสเซียนะ
เฮ้ยเราอยู่ตรงคุกนี่หว่าไม่ใช่อันนี้
อันนี้ธนูกันครับธนูเวลแปดสิบเลยเว้ย
โดเนทโดเนท
ร้อยหนึ่งเหรอ โอ้ย ยิงปุ๊บทีเดียว ขี้แตกขี้แตนประมาณนี้ อันนี้ซากุระ
โย่วันนี้
ซากุระทูโอ้โหดาบ ดาบบวกแปดสิบโอ้โหตายห่ามึง กูว่าไม่ต้อง
วันดี
สวัสดี ไม่ต้องพันบวกหรอกเอาแค่นี้แหละกูว่าตายแล้วเนี่ย
ห้าสิบทูเนี่ยแหละ
เออ
มาร้อยทูอ่ะสองใบ
ที่จริงแกจะเอามาเดี๋ยวเราโอนให้ได้นะ <laughs> ตอนนี้เงินมี
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แต่ว่าเราว่าจะ
บ้าเหรอ
ขอบายก่อนเอาไว้คึกๆค่อยเล่นตอนนี้ขอเก็บ ไว้ซื้อโปรแกรม โปรแกรมตัดต่อใหม่นะมันลดมันลด
บ้าเหรอ ไมค์ครับเราไม่ต้องเติมเลย
เออมันลดอยู่นะ เราก็อาจจะมีบ้างถ้าคึกๆนะ ตัวนี้อะไรวะเนี่ย
คุก มีซื้อขนมปังให้คนโดนขังด้วย
<laughs> ไม่ใช่ปลาไอ้บ้าเอ้ยซื้อขนมปังด้วย
แต่ตอนนี้เขา เขาเอาออกไปแล้ว
เหรอ
เขาออกไปแล้ว
นี่ไง
ตอนแรกจะมีนี่ไงมีคุกอยู่ตรงเนี้ย
นี่คือ
เนี่ยนนท์
หัวกะโหลกของใครไม่รู้เนี่ย โอ้นี่ก็หัวกะโหลกอาหารอาหารอาหาร
อันนี้ที่จริงเป็นทีวีนะเนี่ย
สองพันบาทเลยเหรอ มันคืออะไรพวกเนี้ย
ทีวี ทีวีอาหาร ป้ายอะไรก็ไม่รู้ช่างมัน ที่จริงมันจะเป็นคุก ส่วนใหญ่ละไอ้พวกไอ้พวกฟันฟันเนี่ยจะโดน
ไหนไปดูโซนขายของหน่อยดิเราอยากสมมติเราเราอ่าเราปลูกผักแล้วเราอยากเอาขาย
มานี่ดิมานี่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 
เออ
เดินตามมาเดินตามมา เดินตามมาอยู่นะ
อ่าเข้าไป
เนี่ย
รถจะผ่านจังเลยเนี่ย ผ่านอะไรกันนักกันหนาไม่รู้ ไปจุดรวมวาร์ปไป
คลิกเลย เนี่ย แล้วก็มานี่
โอเค อีเวนต์ พีวีพี
ไอ้นี่ทีวี
เหรอไม่ใช่ละ นี่อะไรวะ monster เฮ้ยไปตี monster เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไง
เออ
shop นี่ไงใช่ปะ เฮ้ย sell ดิไม่ใช่ shop ต้องไป
ไปเดี๋ยว
sell มี sell ปะ เอ้า
ก็เนี่ยแหละชอบมันไปที่เดียวกับเซลล์
shop อ๋อที่เดียวกันใช่ไหม เดี๋ยวใครเก่งมาไฟกับกูโอ้โหทำไมสัตว์เลี้ยงมึงชื่อโหดจังวะ เอาซะกูไม่กล้าสู้เลย
แน่นอน
เอาชิบหายมีวาร์ปมีวาร์ปเป็นบ้างเป็นครั้งเป็นคราวอ๋อปิงขึ้น
เนี่ย
นี่เหรอใช่ไหม
อันนี้อันอันนี้ขายนะ
ขายใช่ไหม
นะ
โอเค
ใช่ไหม
ใช่ใช่อันนี้คือขาย
เนี่ยที่เราต้องเอามาขาย
S S S ขาย Admin Shop แล้วมันตั้งเองได้ไหม
คือคนเดียว
ตั้งเราตั้งขายเองอะ ถ้ามันมีป้ายอย่างนี้น่าจะทำได้นะ
ไม่มี
ไม่มีเหรอไม่ให้เหรอ
ไม่มีไม่ให้
อะไรวะ ทั้งทั้งที่มีป้ายอย่างนี้แท้ๆเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูนี่ก่อน
นอนข้างบนอีก มีข้างบนมีข้า งบน
เปลือกม้าอันนี้ซื้อ อันนี้ซื้อ ขาย
อันนี้เราต้องซื้ออ่ะ
โอ้ยปลาปลามึงถูกไปนะบางทีเนี่ย โอเค
อันนี้เราคืออันนี้เราเราซื้อได้หมดเลยอ่ะ
โอ้โหกูไม่ปลูกฟักทองแล้วไอ้เหี้ย
ผมได้บอกไหมทองเราไม่อยากปลูก
แม่งดูดิ แปดร้อย เฮ้ยในอ้อยวะเอาอ้อยไม่มีขายเหรอนี่ไงเนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว sugar cane อ้อยสี่ร้อยห้าสิบหรอ
เนี่ย
เอาจริงๆตอนนี้ที่อยากปลูกอ่ะ
ข้าว
เออ เฮ้ยข้าวข้าวก็ยังไม่แจ่ม ต้องต้องอ้อยวะ อ้อย อ้อย potato แล้วก็แครอท เออนอกนั้นนี่
สามอย่าง
นอกนั้นแล้วก็นี่มีมีนี่อ่ะไออะไรวะ
เรามีหมดเลย
ไอโกโก้เออ
เฮ้ยโกโก้เราไม่ได้อ่ะ
ใช่ไหมวะเนี่ย อะไรนะ
เรายังหาป่าไม่ได้เลย
เหรอ
เออเราก็ว่าเรา
มันมันไม่ขายด้วยนะ
มานี่มานี่มานี่ขึ้นข้างบน
มันไม่ขายเมล็ดด้วยเหรอ
เออ
จำ
อยากหาเมล็ดโกโก้
แอดโอ้โหแอดใจร้าย
เนี่ยกำลังหาโกโก้อยู่เนี่ย เมื่อไหร่มันจะเอามาลงขาย
น้ำตา น้ำตา นี่ก็ซื้อหมดเลยนี่หว่า
เนี่ยนนท์เราถึงได้ถามเนี่ยจะขายอันนี้ทำไมวะปล่อยให้เป็นของแรไปก็ดี
ไหนวะน้ำตาเหรอ
เนี่ย ไม่ใช่ดิเนี่ย
รู้ไม่ใช่อะไร
ไอ้หินแสง
โกลสโตนอ๋อโอ้ยขายดีแล้วกูจะได้ซื้อ
ตอนนี้มีตังค์เท่าไหร่แล้ววะ
อันนี้โอ้ต้องอ่านเองเลยก็เทสเบรก
นนท์พิมพ์เช็คตังค์นะวะ
อ๋อบันนี่อะมันนี่
เป็น
M O N E Y
เฮ้ยซื้อไอ้นั่นมาแล้วเราจะไปปลูกปู Nether เว้ยแล้วไปปรุงยาแต่ไม่มีแท่งไอ้นั่นจะปรุงยาไงวะ
เออ แทนเอ้ยแทนเออว่ะ
เราซื้อมาแล้ว
ไปละลกไม่ได้ใช่ไหม
ใช่เอ้ยเออใช่
เอาแล้วจะไปเอาแท่งมาจากไหนวะ
เออ เฮ้ยหรือว่าไปได้วะลองสร้างกันนะ
เอาลองดูดิอยาก
เพื่อเขาเปิดแล้วเพราะอันนี้มันเซิร์ฟใหม่ใช่ไหมล่ะ
เออว่ะลองดูดิ
เฮ้ยโอเคได้ obsidian มาละไปเดี๋ยวไปไปนรกกัน
กลับบ้านเลยอ่ะ พิมพ์ผิดอีก
อ้าวนนท์พิมพ์กลับบ้านมาแล้ว
ยังยังยังไม่ยังไม่กลับ แต่กำลังจะกลับแล้วล่ะ
เฮ้ยโอ้โหตังค์เหลือพอซื้อ glowstone เพิ่มอีกอันเว้ย
มันโอนตังค์ให้ได้นะเดี๋ยวเราโอนให้เอาปะ
ซื้อไปละ glowstone แมวแมวแมว นายเอาไว้เลย
โอเค เดี๋ยวแล้วแล้วแล้วไหนที่เติมเงินอยู่ตรงไหนสมมติจะไปดูว่ามันมีโปรโมชั่นอะไรมั่ง
เติมที่เว็บ
โอ้โห หกหมื่นเลยเหรอแอด
ใช่
แอดมึงดูดเลือดดูดเนื้อกูจังวะ
กลับบ้านยัง มันพิมพ์ไม่ได้แล้ว
เว็บช็อปเหรอเอาลองดู ขอดูหน่อย เอาเฮ้ยไปไม่ได้เหรอ เว็บช็อป
เรากลับมาบ้านแล้วนะ
โอเคโอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เราว่าจะมาลองสร้างประตูนรกดู เอาเฉพาะพวกเราเข้าได้หรือว่าเปิดให้ทุกคนเข้าได้เอาไง
แอดมึงพลาดว่ะถ้ามึงขายพวกเนี้ยมึงพลาดสุดๆเลยแอดเอ้ย มันขายโพ
ใช่เหรอ
เอ่ออ่ะชิบหายละ
โอ้อะไร
เดี๋ยวแม่งด่ากูอีกเดี๋ยวไปเห็นเห็นคลิปกูแล้วแม่งจะด่ากูทำไม ขายโพมันไม่ใช่อ่ะ คือเนี่ยลาพิสเออใช่ไหมสมัครแล้วมันได้ใช่ไหมอันนึง
เออ
อย่างนี้คนแม่งไม่ปั๊มด้วยการสมัครหลายๆตัวแล้วก็มาขายกันเหรอ
สมัคร
เพราะว่าแค่เปลี่ยนชื่อมันก็สมัครใหม่ได้แล้วใช่ไหม มันคงไม่ได้แบนไอดีใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ มันแบนไอจี
แบนเหรอ
แบน
เฮ้ยเดี๋ยวเราลองดู
แบนแบนแบน เซิร์ฟนี้มันแบนไอพีอยู่ จำได้จำได้
อ่าเดี๋ยวลอง
เราจำได้อยู่
ก็ประมาณนี้นะฮะ
เพราะเขาคุยกันอยู่
อืม เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวลองดูแล้วกัน ไม่มีอะไรนะวันนี้ แค่มาเดินเล่นเฉยๆมาเดินเล่นดู
มาเล่น
อืม เมื่อกี้ไปขโมยก็ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะไปขโมยของเขามาใช้
ๆนิดนึง
นิดนึงนิดนึง เพื่อชีวิตและทรัพย์สิน ก็เดี๋ยวสร้างบ้านก่อนดีกว่า
ใช่สร้างบ้านก่อนดิ มันจะไม่มีที่อยู่ อ่ะค้าง
ใครต้ามันทักมาทำไมวะ ค้างอีกแล้วเหรอ
ตัน นิดเดียวแหละ
ทำไมคนที่นี่มัน เซิร์ฟ เน่าหรือว่าคนเน็ตเน่าวะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมมันขึ้นแดงกันเยอะจังวะ ปิงปิงแดงกัน
ก็ เน็ตคนมันเน่า เห็นเราแดงมาละ
เออเห็น เอ้ยไม่ไม่ใช่แกไม่แดงว่ะแกเขียวปือเลย
ก็นั่นแหละ เห็นไหม
เราก็เขียวแต่ว่าบางทีเราก็ขึ้นเป็นพันนะ ก่อนที่ยังไม่ได้อัดเนี่ย โอ้โหอย่างนี้นี่จบแล้วเนี่ยเห็นกันที่ภายว่าหมด
โนน
เอ่อขอ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องนะ ต้องต้อง ต้อง stop คลิปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเห็นรหัส
เออผิดพลาดละแทนที่จะเอาให้นนท์เป็นตัวผู้หญิง ใช่ ทำโต๊ะ enchant ไว้ตรงไหนกันดีอะเพื่อน
เอ่อมีสมุดไหมล่ะ
มีเต็มเลย
เยอะไหม
ไม่ใช่สมุดอะมีมีมีเป็นไอ้นั่นแล้วอะบล็อกอะ
บล็อกเลยเหรอ
เออ
เอออยู่เออเยอะไหมประมาณกี่บล็อก เดี๋ยวเราสร้างให้
เยอะมาก
เดี๋ยวเราสร้างให้เอามาให้เราหน่อย
ไปสร้างในบ้านตรงนู้นได้ปะ
บ้านไหนวะ
บ้านบ้านที่อยู่ในโพนายอะ
ได้ได้
สร้างข้างล่างหรือข้างบนดิ ข้างล่างนะ ได้เกียรติใช่
เดี๋ยวตรงที่ราบลุ่มตรงนี้เดี๋ยวว่าจะสร้างบ้านอีกบ้านหลังเล็กๆนะ แล้วก็ตรงนั้นเดี๋ยวเอามาเดี๋ยวสร้างให้ เดี๋ยวไปสร้างเป็น
เนี่ยครับ
อยู่สร้างในหลืบให้สร้างในป่า ตรงนี้เลยเหรอ
สร้างตรงนี้ดีกว่า
มันหลืบไปไหมเนี่ย
จะรับไป
โพใคร ตรงนี้ใช่เหรอยังอยู่เหรอตรงนี้
โพนาย ใช่ยังไม่หลุดไม่ใช่เหรอ
เหรอ
ลองเดินไปดิ
เออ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  เดี๋ยวไปหาไปลุกล้ำพื้นที่ป่าแป๊บนึง
หลุดมันขึ้นชื่อเลย
เอาโพไปลุกล้ำหน่อย หนึ่งสองสามสี่ห้าเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องนับนี่หว่าเดินไปเดี๋ยวมันหลุดมันบอกเองนี่หว่าลืม อ้าวเฮ้ย อ๋อเมื่อกี้เป็นการหลุดเล็กน้อยนะฮะ มีคนเข้าอีกแล้วเหรอ
น่าจะใช่แหละ พอทุกคนน่าจะรู้อยู่แก่ใจว่าถ้ามีคนเข้าจะเป็นยังไง
นี่หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ สี่นะเอ็ด โอเคปึ๊บ ที่จริงมันตั้งชื่อโพลใหม่ได้ด้วยนะเดี๋ยวเราทำเดี๋ยวเราสอน เป็นอะไรที่แจ๊บมากจริงๆ
ไม่เอาเราว่า ชื่อโพลาเทสแล้ว
เข้าสู่หมู่บ้าน เอ็น พี ซี อะไรอย่างเงี้ยตั้งใหม่
จริงป่ะ
ได้ได้ทำได้
อ๋อ
เปลี่ยนสีได้ด้วยถ้ามันเปลี่ยนได้นะเดี๋ยวดูก่อนว่าเปลี่ยนได้ไหม หนึ่งสองสามเดี๋ยว
อ๋อเมื่อก่อนก็เคยทำกันนี่หว่า
หนึ่งสองสามสี่ใช่เมื่อก่อนทำเล่นนี่กูนั่งนับใหม่อีกแล้วหนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้า สิบ พุช โอเค เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวขุดได้ไหมเนี่ยชิบหายแล้วมันขุดโพได้ไหมวะ
อะไรอ่ะ ขุดได้ขุดได้โอ้
อ๋อโอเค เอาแล้วขุดแล้วหายอ๋อเข้าตัวตกใจ
เอาตัว นอน ดูแลว่าจะวานอะไร ขับบันไดให้หน่อย
ฮะ
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องลืมไปที่บ้านมีเดี๋ยวเอามาให้
อ่ายี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคนี่บ้านใครวะเนี่ย กูเข้ามาลุกล้ำป่ะเนี่ย
ลุกล้ำลุกล้ำเนี่ย เดี๋ยวมันก็ถาม
อือ เอานี่ออกจากโพ เข้าโพ หายละ หนึ่งสองสามสี่กูว่าตายคุณผู้ชม
ฮะ
เบื่อกูตายเอาไว้เจอคลิปหน้ากันครับผม
สวัสดีสวัสดีครับ
คลิปนี้ขอ อะไรจัดอะไรที่ที่เขาที่เข้าทางก่อนนะฮะโอเคไปละ
ซีเกน yesterday เจอกัน
เออ อย่าลืมเป็นไส้อั่วกันนะ ดีละ เล่นมุกเที่ย
ใต้ใน เอ้ย